คุณหมอบอกว่าน่าจะมีโอกาสในการมีชีวิตรอด 5 ปีแค่ 2% เท่านั้น มันเป็นความรู้สึกที่ต่ำสุดมากๆ วนเวียนอยู่กับความคิด ยังไงยังไง สุดท้ายโทรไปบอกเพื่อนว่าเฮ้ยฉันไม่ต้องอยู่ก็ได้แล้วนะ <laughs> ไปดีกว่า นั่นคือแรงผลักที่ทำให้มาที่นี่เพื่อว่า ก็ระยะเวลาไม่นานก็ขออยู่อย่างสบายหน่อย ชื่อไทรงามแก้วสถิตนะคะ ปัจจุบันอายุ 70 ปี รู้ตัวว่าป่วยเป็นมะเร็งเมื่อประมาณเดือนตุลา 2562 ตอนนั้นตรวจพบคือเป็นมะเร็งรังไข่ เป็นระยะ 3 ขึ้น 4 เลยค่ะ เต็มช่องท้อง จะมีน้ำในช่องท้องเยอะ คุณหมอก็บอกว่าถ้าผ่าตัดเข้าไปในช่วงนั้นเนี่ยมันจะ หมอใช้คำพูดว่าสตรอมมี่ มันก็คือจะมีทั้งน้ำทั้งเลือดทำให้การผ่าตัดไม่สะดวก คุณหมอก็ให้คีโมไป 3 เข็มก่อน ผ่าตัดที่เดือนมกรา63 คือเก็บชิ้นเนื้อได้สักประมาณ 60% เพราะว่ามันเป็นน้ำ หลังจากผ่าตัดเนี่ยก็มี เพื่อนของสามีแนะนำให้มาที่นี่ มาด้วยความคิดที่ว่าตอนที่พบอาจารย์ครั้งแรกก็บอกอาจารย์ว่าเพียงแต่ต้องการให้ชีวิตที่เหลืออยู่เนี่ย สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ แล้วตอนที่จะเสียชีวิตเนี่ยก็ให้ไม่ทรมานมากนัก รักษาด้วยการให้คีโมต่ออีก 9 ครั้ง ขณะเดียวกันก็คือทานยาของที่นี่ไปพร้อมๆกันนะคะ พบว่าเมื่อเดือนพฤษภา 2564 เนาะ ก็พบว่ามันกลับมาอีกที่ลำไส้ ใหญ่ เข้าไปผ่าตัด อีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นก็ให้คีโม 3 ครั้งนะคะ แล้วก็ไปหยุดที่เดือน ตุลา ตั้งแต่ตุลามาเนี่ยก็คือหยุดจนถึงปัจจุบันที่ไม่ได้มีการให้คีโม มากกว่า 100% ค่ะ นะคะ มากกว่า 100% นะคะ เพราะว่า กับสภาพตัวเองตอนที่เจอครั้งแรก พอรู้ว่าข้างในเป็นอะไรยังไงเนี่ย มันเหมือนไม่มีความหวังในชีวิตเนาะพอผ่าตัดแล้วเอามาให้คีโมอีกเฮ้ยมันจะไปรอดไหมเนี่ย แต่พอที่ได้มาคุยอาจารย์ อาจารย์ก็แนะนำรวมทั้งผมด้วยเนาะ อาจารย์ก็ให้น้ำมันให้ไปทา ซึ่งมันก็ กลับมาได้เป็นปกติ นะ เลยอยากจะบอกว่ามันเยี่ยมมากอะ <laughs> มันใช้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะ มันไม่ได้เป็นสิ่งที่เป็นพิษเป็นภัย เพราะมันคือสารสกัด จากธรรมชาติเนาะ มันไม่ได้เป็นอะไรที่มีเคมีเข้ามาเจือปน แล้วก็มันก็ให้ชีวิตที่ดี ให้คุณภาพชีวิตที่ดี กับตัวเองมาตลอด แล้วก็คิดว่ามันดีขึ้นเรื่อยๆ ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ มกราก็ไปพบคุณหมอใหม่ ก็ตรวจเลือดตรวจอะไรนะคะ ค่า CA 125ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ต่ำนะคะ2 กว่าๆยังไม่ถึง 3 คุณหมอก็บอกเฮ้ยท่าทาง จะอยู่ยาวนะเนี่ย <laughs> ซึ่งก็ไม่ได้ถามว่าไอ้ยาวของคุณหมอมันเท่าไหร่อย่างน้อยๆตัวเองคิดก็คือ นัดติดตามผลอีกครั้งคือ6เดือนเรามีชีวิตต่ออยู่ได้อีกตั้ง6เดือนซึ่งไม่ใช่น้อยละผ่านมา2ปีกว่าแล้วต่อได้อีก6เดือนนี่ก็จะ3ปีแล้วก็ แค่นี้ก็ดีใจแล้วค่ะก็ยังมีเวลาที่จะทำนู่นทำนี่อะไรได้อีก ค่ะ